112เนี่ยผมพยายามจะตีแผ่ต่อไปว่าอะไรคือแรงกระตุ้นแรงขับที่แท้จริงของคุณที่จะต้องไปแตะต้องสถาบัน เพราะว่าสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยพี่สถาบันก็อยู่บนฟ้าบนก้อนเมฆเนี่ยท่านจะมาทำอะไรให้เราเดือดร้อนได้พี่ คนไทยเกิดมาหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เจอหน้าราชวงศ์สักครั้งในชีวิตหรอกนะบางคนส่วนใหญ่แล้วทั้งชีวิตนี้ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยพี่ เราจะมาทำให้เราเดือดร้อนได้ยังไงเราจะไปเกี่ยวข้องอะไรไอเด็กมหาลัยเด็กต่างๆน่ะทั้งชีวิตเองน่ะเองจะได้เข้าใกล้สมเด็จพระเทพไม่เกิน5 วินาทียื่นมือไปรับปั๊บแล้วถอยออกไปแค่นั้นแหละตลอดชีวิตนี้ แล้วเองจะไปเกลียดท่านได้ยังไงมันจะมีคอนฟ lict อะไรให้ท่านทำท่านจะทำให้ไอ้พวกเองเดือดร้อนได้ไม่มี แสดงว่าสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครถามก็คือแล้วทำไมคุณถึงมีอเจนดาที่จะต่อต้านเกลียดราชวงศ์ หรือมันเป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นหรือมันจะเป็นอย่างที่พี่ตุ๊ตั้งข้อสงสัย ว่ามันมีต่างชาติมีอะไรมาหนุนหลังแล้วเขาจะทำลายเราด้วยการทำลายเสาหลักของเราก่อนไง